บายดีพี่น้อง ฝันเป็นจริงหรือว่าจริงข้อยก็บ่รู้ล่ะอืมฝันที่แรกขึ้นขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดขอนวันที่ยี่วันที่สิบหกขอนสิแจ้งฝันว่า สิบหกก็สิเป็นสิบเจ็ดนั่นล่ะอืมขอนสิแกล้งเขาฝันว่า ไปใส่ดอกกับน้าสาวสิไปจับกบบ่มันไปจับกบอยู่เดินทางไปใส่ดอกก็เลยไปเห็นอัน อยู่ในบ่อน้ำหันอยู่ในบวกน้ำมันว่าเอ้า น้ามีกบเอาบ่ข่อยสิจับให้น้าว่าเอาเอาว่าซั่นก็เลยจับ จับเลยสามสี่ตัวจับมันก็บ่ดิ้นบ่ดันบ่หยังดอกพี่น้องมันก็ให้จับดีๆล่ะก็เลยย่างไปอีกแล้วเห็นอยู่บ่อหนึ่งอีกเอาหน้าก็มีอีกอยู่กบหลายๆเอาว่าซั่นก็เลยสะเดิดขึ้น วันนี้อัน บัดนี้มาขึ้นขึ้นอันขึ้นต่อมาก็บ่ฝันมาฝันอีกขึ้นมาขึ้นเท่าใดนี่มันคือมาฝันอีกขึ้นที่สองที่สามมาฝันอีกฝันว่าไปเฮ็ดโรงงานเก่าบัดนี้ เฮ็ดโรงงานเก่าบัดนี้ เออไปเฮ็ดโรงงานอยู่หม่องเก่าบัดนี้บัดพนักงานใหม่เข้ามาทั้งผู้หญิงผู้ชายเข้ามาสมัครบัดตอนพักเที่ยงอ่ะได้ศูนย์ให้เด็กน้อยผู้ชาย เออบอกว่าเออคนสิพักเที่ยง มันจะพากันเบากัน คนสิหลับสินอนมันแทงมาอยู่อะโมโหแม่ก็ศูนย์ให้มันว่าซั่น วันนี้กลับมาฮอดบ้าน ปัดลูกชายผัดศูนย์อีกวันนี้ลูกชายข่อยว่าโมโหบ่อยู่บ้านบ่อยู่บ้านผู้ใดมาเล่นอันอันอันค่อมกูค่อมกูห้างว่าซั่นว่าบ่ใช่มาเล่นเด้นะแม่ก็บ่ได้เข้าไปแล้วเห็นก็มาผู้ใดมาแกล้งกูว่าซั่นแล้วศูนย์วื้อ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 ขึ้นเนาะ ฝันไปทั่วทีปทั่วแดนล่ะพี่น้องจ้า สบายดีพี่น้องฝันร้ายกลายเป็นดีเด้อจ้า แล้วคือฝันจังสี่ละบาทที่นี่มันก็เกิดมาฝันบ่พี่น้องคือนอนหลายฝันหลายกินหลายขี่หลาย ไอ้คืดหลายฝันหลายหรือจังไดพี่น้อง อันแล้ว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 ฝันได้ฝันดีลางเที่ยก็ฝันเป็น เป็นไอ้ไอ้ นั่นอยู่ลางเที่ยก็ฝันตัวที่ประเด็นเด้อปลดใช้จักรยานนะบัดนี้เมื่อคืนตื่นเสด็จขึ้นมาเขาก็คิดได้ว่าเอ้า เมื่อคืนคือฝันวะ ควันไฟไหม้บ้านพวนเฮามาเมื่อเมื่อคืนข่อยเบิ่งข่าวไฟไหม้เด้ <laughs> ฝันว่าไฟไหม้บ้านเจ้าของแล่นเข้ามาโอ้ยแมวกูแมวกูฟ้าวมาเปิดไฟที่มันข่อยคิดหลาย อัน คิดหลายคิดว่าประชาเจ้าของเมืองเมืองไทยอันปล่อยแมวไว้ในบ้านเฮ็ดจังไดน้อทั้งบ้านปล่อยถิ่มไว้ทั้งแมวปล่อยถิ่มไว้เฮ็ดไดน้อบ่เมียก็โดนนะบ่ได้เมียไปว่าเมียก็สิได้ใช้เงินหลายขึ้นไปขึ้นมาเลยแม่นนอนหลายปานหลายพี่น้องฝันว่าอัน ไฟไหม้ผมเอิ้นคนไฟก็แน่ใจก็แน่ไฟไหม้บ้านนั้นแล่นคนแล่นมา มาว่าผู้ใดก็แล่นมาเบิ่งซื่อๆมันก็เบิ่งอันข่าวไฟไหม้บ้านเด้แล่นขึ้นมามาอันนั้นแมวข่อยแมวกูอยู่ไสน้อแมวกูอยู่ไสน้อว่าซั่นเสด็จขึ้นพี่น้องโอ้ยน้อขอฝันร้ายกลายเป็นดีเด้อขอให้ แค่ความฝันเด้อขอให้แค่แบบว่าอันเฮาคิดมากฝันนอนหลายฝันหลายซื่อเด้อแต่ว่าบ้านข่อยมันเลขที่ยี่สิบแปดเด้อจ้า